สวัสดีครับ FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ก็มาตามผลออกวันที่ 29 เดือน 1 พ.ศ. 2568 นะครับกับแนวทางลาวพัฒนานะครับ ครับแนวทางก็เป็นการคิดและการคำนวณนะครับนำผลที่ออกแล้วมาคิดมาคำนวณวิเคราะห์หาเลขเด่นนะครับจาก0ถึง9คัดให้เหลืออยู่แค่2ตัวนะครับที่มีโอกาสมามากกว่าตัวเลขอื่น ฉะนั้นการนำแนวทางไปใช้นะครับย่อมมีความเสี่ยงเพราะเราไม่ทราบนะครับว่าผล มันจะออกอะไร เป็นเพียงการวิเคราะห์ตัวเลขนะครับน่าจะเป็นไปได้เท่านั้น ก็ขอให้สมาชิก FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ครับก็มาดูผลออกน้องวันที่ 29 นะครับผลออก 137 970 137 นะครับ 970 นะครับ เรามาดูเลขล่าง เลขล่างหลักแสนกับหลักหมื่นนะครับซึ่งเล่นกันอยู่ที่ลาวแล้วก็ริมฝั่งโขงเนาะ ก็จะเป็นหลักแสนกับหลักหมื่นนะครับก็ออก 13 นะครับในชุดวินของผมไม่มีเนาะ13 นะครับ ส่วนเลขล่างนะครับที่เล่นกันทั่วไปนะครับก็คือ 7 กับ 9 นะครับคือหลักพันกับหลักร้อยนะครับก็ออก 7 9 นะครับ ส่วนบนนะครับ3ตัวนะครับก็จะเป็น 970 นะครับ2ตัวก็ 70 นะครับ ถ้าเรามาดูชุดวินกันนะครับ ชุดวินผมลงแนวทางให้นะครับ ก็ มาทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับ 790 3 ตัวนะครับ 790 ส่วนเลขเด่นผมให้ 6 กับ 7 ผมเน้นได้ผิดตัวเนาะนะครับ กับบางแนวทางนะครับมันตัวเน้นนะครับ ผมก็เน้นยกระดับให้เท่านั้นเองนะครับ เพราะว่าเลข2ตัวนะครับเป็นเลขเด่นนะครับเด่นวิ่งโลด ผมคัดมาแล้ว2ตัวนะมีโอกาสมาเท่ากันนะครับผมก็พูดทุกคลิปนะครับแต่การที่ผมเน้นให้นะครับก็เป็นการยกระดับการลงทุนเท่านั้นเองนะครับ เรามาดู เด่นวิ่งโลด ก็เข้าที่7น้องมาทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับตัวที่ผมไม่ได้เน้นนะครับ แต่ใครนำ7ไปวิ่งไปลูดก็ถือว่าได้ทั้งบนได้ทั้งล่าง นะครับ ส่วน 6 ก็เหมือนกันนะครับ ตามหลักและตามแนวทางของผมนะครับตามวันไหนผมเน้นใน6นะครับก็ให้ระวังเลข9นะครับ ก็หลายแนวทางที่ FC ทุกท่านที่ติดตามกันอยู่นะครับผมจะพูดทุกคลิปนะครับว่า วันไหนที่ผมเน้นใน6ก็ให้ระวังเลข9วันไหนผมเน้นเลข9ก็ให้ระวังเลข6นะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ เสมอนะครับสำหรับแนวทางนะครับ บางทีพอเราเน้นมากๆนะครับผมถึงไม่อยากจะเพิ่มเติมให้เพราะว่าบางทีนะครับให้6เราไปเน้นเอา9 9มาแน่ พอไปเล่น9ปุ๊บ9ไม่มา6มันมาตรงๆนะครับผมก็ถือว่าแนวทาง ไม่อยากจะให้เยอะนะครับ ก็ส่วนตัวเจาะ ก็ มา2เลยนะครับ เข้าตรงๆเนาะ กับ79กับ70มาตัวที่ไม่ได้เน้นเนี่ย79กับ70นะครับ แล้วก็3ตัวชุดวินนะครับใครวิน3ตัวก็เข้าเลยนะครับ แต่ถ้าวินกลับทั้งหมดมันก็จะได้790 7 0 7 9นะครับตัววินกับตัวหนึ่ง นะครับแล้วก็ นี่แหละอยู่ในนี้แหละครับแนวทางเนาะ วิน3ตัว แต่ตัวที่ผมจับไม่เข้านะเพราะผมไปเน้นที่เลข6นะครับ ก็แนวทางก็มีแค่นี้เนาะนะครับใครที่ได้ผมก็ขอแสดงความดีใจกับสมาชิก FC ทุกท่านด้วยนะครับก็ แนวทางก็เดินเข้ามาหลายงวดแล้วเนาะนะครับงวดที่แล้วก็5775นะครับงวดวันที่เท่าไหร่วันที่27แล้วนะครับ งวดก่อนหน้านู้นก็ เข้าชุดวินนะครับ ก่อนหน้านู้นก็เข้าวิ่งโลดนะครับ ครับก็มาตามกันต่อเนาะวันที่31นะครับ วันที่31เดือน1กับพ.ศ. 2568กับแนวทางลาวพัฒนา สำหรับสมาชิกนะครับที่ท่านขอแนวทางมาเนาะขอสูตรเนาะ ผมก็ตามจริงก็ไม่ได้หวงสูตรหรอกครับ แต่ว่ามันเป็นกฎของคนให้เนาะมันแล้วแต่ความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ มันเป็นกฎนะครับคนให้ถ้าเราปล่อยแนวทาง นั้นมันก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คือคนเห็นแพร่หลายนะครับเห็นแพร่หลายพอเห็นแพร่หลายปุ๊บก็ แต่ละท่านจะไม่เหมือนกันนะครับบางท่านก็เล่นก็ ขอให้ถูกนำไปใช้นะครับแต่บางท่านนะครับเกิดความโลภนะครับ ก็พอปล่อยแนวทางพอให้สูตรไปนะครับต้นๆมันก็เข้าดีนะครับ งวด2งวดมันก็เข้าดี พอมันเข้าท่านก็เริ่มจัดหนักจัดหนักจัดหนักเข้าไป แล้วแนวทางมันก็จะหลุดกันเนี่ย หลุดท่านก็จัดเท่าเดิมจัดหนักไปนะครับ มันก็เป็นอย่างนี้นะครับคนเรานะครับ มันก็เข้า พอหลุดมันก็อยากเอาได้คืนกันเนี่ยก็จัดเข้าไปอีก นะครับแนวทางหลุดหลุด อันนี้เข้า2หลุด3แล้วก็กลับมาเดินใหม่1รอบเข้า1รอบ พอรอบต่อไปอีกอันนี้หลุดอีก3นะครับ มันจะเป็นอย่างนี้นะครับสำหรับกฎของคนที่ให้แนวทางนะครับคือการปล่อยสูตรนะครับ เมื่อสูตรมันไม่มีใครเห็นผมให้แล้วมันก็อยู่ที่ดวงของท่านนะครับบางท่านก็นำไปใช้ บางท่านอาจจะดูนะครับแต่อาจจะลืมเล่นนะครับเพราะว่าไม่มีดวงนะครับมันก็อยู่ที่ดวงของเราด้วยนะครับ แนวทางนะครับถามว่าสูตร ของผมนะครับรวมทั้งหมด กว่าจะคิดตัวเลขหาเลขตรงกัน ได้5ตัว ผมใช้ทั้งหมด10สูตรนะครับ10สูตร แต่สำหรับท่านที่ขอมาก็ผมก็ไม่อยากจะให้เพราะว่า มันใช้มันหลายมุมมองนะครับ หลายมุมมอง บางท่านอาจจะหยิบตัวที่ไม่ถูกไปใช้บางท่านอาจจะหยิบตัวที่ถูกไปใช้แล้วมันสลับอยู่เนี่ยมันอยู่คนให้ก็เหมือนกันนะครับคนให้มันก็อยู่ที่ดวงด้วยนะครับ ถึงว่าวันไหนผมให้แนวทางผมไม่มีดวงจับคู่จับคู่ก็ไม่เข้านะครับ ถึงว่าวันไหนมีดวงนะครับจับคู่ให้สมาชิก FC มันก็เข้านะครับก็อยู่ที่ดวงด้วยนะครับ ครับก็ ผมก็ต้องขอโทษเนาะก็ถ้าว่าเขียน การคิดและการคำนวณลงไป วันนี้ผมว่าคลิปหนึ่งนะครับไม่ต่ำกว่าชั่วโมง ว่าผมต้องค้นหาแต่ละสูตรแต่ละสูตรแต่ละสูตรเอามารวมกันนะครับ เขียนให้ทุกสูตรมันก็ใช้เวลานานและพอใช้เวลานานเวลาอัดคลิปนะครับอัดคลิปหรืออัปโหลดวิดีโอนะครับ มันจะใช้เวลาเยอะมากนะครับ ฉะนั้นผมก็เลย ตัดแนวทางนะครับแต่ก่อนผมก็ลงให้นะครับ นี่ผมก็เลยตัดแนวทางมาเป็นแค่เขียนตัวเลขให้เลยนะครับ ครับเรามาดูลาวพัฒนาเนาะนะครับลาวพัฒนาวันนี้ชุดวิน ผมให้ที่1กับ2 3 4 5นะครับเนี่ยแต่ละสูตรไม่เหมือนกันอย่างสูตรเลขเด่นเนี่ยผมจับสมมติว่าผมจับให้เลขเด่นนะครับเลขเด่นก็ จะได้1กับ2นี่ก็คืออีกสูตรหนึ่งนะครับ1กับ2ส่วนตัวประกบก็ใช้หลายสูตรก็จะได้3 4 5นะครับ พอเราได้เอามารวมกันแล้วเลขมันจะเรียงกันนะครับอย่างวันที่แล้วก็ไม่ได้เรียงกันนะครับ นะครับชุดวินนี้ผมเน้นไปล่างนะครับชุดวินเน้นไปล่าง หรือว่าใครจะใช้วินทั้งบนทั้งล่างก็ได้นะครับเพราะว่าผมก็ไม่ได้แยกให้เนาะนะครับ วันนี้ ผมเน้นได้ที่เลข1เน้นในที่เลข1นะครับ ส่วนตัวเจาะก็เจาะให้เหมือนเดิมนะครับ6ชุด ตามจริงมันต้องได้มากกว่านั้นนะครับเพราะว่าผมไม่ได้จับตัวประกบมาด้วยกันจะเป็น3 4 3 5หรือ4 5อย่างนี้ผมไม่ได้จับนะครับตัวประกบในชุดวิน แต่ว่าท่านเพิ่มเติมท่านก็จับไปได้นะครับ มันก็จะได้ทั้งหมด10ชุด นะครับรวมกับเลขเด่นมาด้วยกันด้วยนะครับ เรามาดูเลข1ผมจับให้เลยนะครับ1 3 3 1 1 4 4 1 1 5 5 1ส่วนเลข2เหมือนกันนะครับ2 3 2 4 2 5นะครับ นี่ผมจับในชุดวินนะครับจับในชุดวิน ฉะนั้นชุดวินก็ ผมก็เน้นไปในข้างล่างเนาะเน้นไปข้างล่าง ก็ชุดที่ติดเลข1ก็มีอยู่3ชุดนะครับ1 3 1 4แล้วก็1 5นะครับ เรามาดู3ตัวบนนะครับ3ตัวบนก็ อาจจะแตกต่างไปจาก ชุดนี้นะครับ3ตัวบนนะครับผมจับไปที่ มันจะออกไล่หรือเปล่าอันนี้ตัวเลข3ตัวผมจับให้ที่7 ผมจับไปที่ 713 714 อีกชุดหนึ่งนะครับ 789 นะครับ 789 ที่ผมจับเลข 7 บน ครับก็จะได้ชุดนี้นะครับ 3 ตัว ถามว่าผมชอบชุดไหนวันนี้ผมชอบ 2 ชุดนะ73 กับ 74 กับ 789 แค่ติดไว้นะครับ พอมันชอบเอาตัวเก่ามาออกก็ระวัง 79 กลัวมันออก 79 ใช่ไหม 79 70 นะครับก็เนี่ย ชุดนี้เลยนะครับ 789 มันอาจจะไม่มาด้วยกันมันจะอาจจะแยกนะครับ 79 อาจจะแยกแต่มาตัวเดิมนะครับก็ตัวนี้นะครับ ซึ่ง3ตัวนี้3ชุดนี้ก็คือผมจับวินมันเป็นวินผมเน้นไปข้างล่างนะครับโอกาสที่มันจะมาบนมันก็มีนะครับแต่ผมก็จับให้3ตัว นะครับส่วนตัวข้างบนนี้ก็น่าเล่นก็คือชุดนี้นะครับ 789 เนี่ยผมเน้นให้1เนี่ยผมก็กลัวเลข7แต่ถ้าผมเพิ่มเติมเลขมันจะเยอะนะครับ ครับก็ถือว่าแนวทางมีแค่นี้เนาะนะครับ ใครที่รับแนวทางก็แคปเอาไว้นะครับ ครับใต้นี้ผมก็ขออวยพรนะครับให้สมาชิก FC และท่านผู้ชม ที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ <coughs> ครับโชคดีนะครับในวันที่ 31 เดือน 1นะครับพ.ศ. 2568 นะครับก็ขอให้โชคดีทุกท่าน หยิบจับตัวไหนไปใช้นะครับก็ขอให้เข้าขอให้ถูกนะครับ ผมลืมไปเนาะถ้าท่านจะเล่นเลขเบิ้ลนะครับให้เอาเลขเด่นมาเบิ้ลเนาะเดี๋ยวจะจับให้ก็จับให้ชุดเดียวก็คือ 11 นะครับเลขเบิ้ล ครับถ้าท่านจะเบิ้ลนะครับ ครับก็โชคดีทุกท่านนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ